คุณผู้ชมคะตอนนี้อำก็มาถึงที่นี่แล้วใกล้ๆกับสี่แยกคลองตันนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคทาลัสซีเมียหรือที่เรียกกันว่าโรคโลหิตจางนะคะเอาละค่ะเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอ้ำก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคทาลัสซีเมียหรือที่เรียกกันว่าโรคโลหิตจางนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าที่ดร.อัศวินชัยวิวัฒน์นะคะ
ครับผม
ค่ะอยากจะให้ดร.อัศวินนะคะพูดถึงเรื่องของโรคทาลัสซีเมีย
ครับ
หรือที่เรียกกันว่าโรคโลหิตจางใช่ไหมคะโรคนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นประเภทหนึ่งของโลหิตจางครับ โลหิตจางมีอยู่หลายประเภทนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าถามถึงต้นเหตุนะครับหรือว่าสาเหตุของโรคทาลัสซีเมียเนี่ยหลักๆเนี่ยเกิดจากกรรมพันธุ์ครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับถ้าเป็นพาหะหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็จะตกทอดมาถึงรุ่นลูกครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้อาการที่จะแสดงให้เห็นหรืออาการที่จะบ่งบอกได้ว่าเป็นโรคนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อย่างแรกเลยนะครับโลหิตจางก็คือเม็ดเลือดแดงมีอยู่น้อย
อืม
นะครับหรือว่ามันตายเร็วกว่าคนปกติทั่วไปเม็ดเลือดแดงคนทั่วไปจะมีอายุสมมตินะครับอยู่ได้6เดือนถ้าผู้ป่วยที่เป็นโลหิตจางทาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็จะอยู่ได้ประมาณแค่3เดือนหรือน้อยกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตอาการเบื้องต้นนะครับตัวจะซีด
ค่ะ อืม อืม
กว่าคนทั่วไปขาวซีดเหลืองซีด
ค่ะ อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ลักษณะของดีซ่านนะครับ
อืม
เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งสังเกตได้ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคโลหิตจางก็คือจะหนาวสั่น
อืมค่ะ
เวลาที่อยู่ในที่เย็นๆนะครับอยู่ในห้องแอร์ก็จะหนาวมากกว่าคนปกตินะครับผมจะร่วงง่าย
อา ค่ะ อ๋อ
ครับและฟันก็จะโยกง่ายด้วยครับ
รู้สึกว่าอาการนี่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ครับผม
หลายโรคด้วยกันเลยอย่างมืออย่างมือนี่เราเห็นได้ชัดไหมคะว่าคนที่เป็นเนี่ยจะซีดจางเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับเราทดสอบง่ายๆครับโดยปกติแล้วเนี่ยฝ่ามือของคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับจะมีเลือดฝาดเลี้ยงอยู่นะคืรับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตจางหรือว่าทาลัสซีเมียนะครับถ้าเรากำมือแล้วเราแบมือออกนะครับก็จะไม่ค่อยมีเลือดฝาด
ค่ะ ค่ะ อ ม อืม อืม
มือจะซีด นะครับ
อย่างงี้มีวิธีรักษาไหมคะ
ครับโดยปกตินะครับการรักษาเนี่ยแบ่งออกเป็น2แขนงด้วยกัน
ค่ะ
นะครับด้วยยาแผนปัจจุบัน
อืม
นะครับกับยาแผนโบราณ
ค่ะ
ถ้ารักษาด้วยยาแผนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องใช้วิธีในการปลูกถ่ายไขกระดูกซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงมากทีเดียว
อืม นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
นะครับกับอีกทางหนึ่งนะครับก็คือการรักษาด้วยแผนโบราณ
ค่ะ
ใช้สมุนไพรต่างๆนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นมีอายุได้ยาวนานขึ้น นะครับเมื่อเม็ดเลือดแดงแข็งแรงขึ้นก็สามารถลำเลียงออกซิเจนได้ดีขึ้นนะครับจะเห็นได้ชัดว่าถ้าบริโภคสมุนไพรที่ถูกกับโรคนี้นะครับเป็นประจำจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีเลือดฝาดเกิดขึ้น
อืม ค่ะ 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 อา
นะครับแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นไม่หนาวสั่นเหมือนเดิมผมก็จะไม่ค่อยร่วงด้วยครับ
ว่าที่ดรคะอย่างงี้อยากจะให้ช่วยบอกได้ไหมคะว่าวิธีที่จะรักษาถ้าเกิดมารักษาที่นี่ต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ครับวิธีรักษานะครับก็คือรับประทานยาอย่างถูกต้องนะครับและผู้ป่วยก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยคือจะต้องออกกำลังกายแล้วก็บริโภคอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
เรามาพูดถึงวิธีการรักษาด้วยยาสมุนไพรก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือทานยาทุกๆวันนะครับเป็นยาสมุนไพรแบบน้ำนะครับทานทุกวันจะเริ่มรู้สึกว่ามีเลือดฝาดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนอนหลับได้สบายขึ้นแล้วอาการต่างๆของโรคโลหิตจางก็จะบรรเทาเบาบางลงครับ
ค่ะ อืม อย่างนี้ถ้าอยากจะให้คนที่สนใจอะค่ะมาที่คลินิกต้อง
ครับ ครับ
มายังไงต้องทำยังไงต้องมีวิธีไหนบ้างที่จะมา
ครับ จริงๆยินดีนะครับที่จะเผยแพร่ให้กับทุกๆท่านได้ทราบนะครับเพราะว่าที่จัดจำหน่ายยาที่นี่นะครับเป็นสถาบันที่ช่วย
อืม
ผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียด้วยก็คือรักษาให้ถ้ามีใบแพทย์ยืนยันจะต้องไปตรวจก่อนนะครับว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโรคโลหิตจางจริงเราจะตรวจจากเม็ดเลือดแดงแล้วก็ดูที่ฮีโมโกลบินนะครับซึ่งเป็นภาษาทางการแพทย์เอาใบตรวจนั้นมาครับแล้วก็มาที่สถาบันแห่งนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับเราจะตรวจรักษาให้ฟรีเลยครับ
ยินดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็อย่างนี้อยากถามถึงเรื่องตัวยาดีกว่าค่ะว่ามีตัวยากรรมวิธีในการทำตัวยาให้ออกมารักษาโรคได้น่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มีวิธียังไงอะคะ
กรรมวิธีในการทำนะครับจะต้องใช้สมุนไพรหลายๆตัวนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีคุณภาพเป็นสมุนไพรจีนนะครับแล้วก็นำมาหมักบ่มไว้2ปี
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้
ค่ะ อ้ออยากรู้ค่ะ
นะครับเราไปดูที่โรงงานกันได้ครับ
อ้อยินดีใช่ไหมคะ
ครับยินดีครับเพราะว่าคุณสุรินทร์นะครับเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับโรงงานทั้งหมดเลยนะครับรออยู่ที่โรงงานแล้วครับ
โอ้โฮคุณผู้ชมคะเอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะเราตามไปที่โรงงานเลยดีกว่านะคะว่ากรรมวิธีของเขาเนี่ยมีตัวยาอะไรบ้างเขาบอกว่าเยอะแยะมากมายไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะแอมก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะคะยืนอยู่ด้านข้างเลยเป็นถึงเจ้าของโรงงานสมุนไพรหลงหลงค่ะสวัสดีค่ะให้แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ ครับผมสุรินทร์ชัยวิวัฒน์นะฮะจริงๆผมเป็นเจ้าของโรงงานนี้นะฮะโรงงานนี้เปิดมาประมาณสัก10น่าจะ12 ปีได้แล้วนะครับที่ขออนุญาตอย.อย่างถูกต้องนะครับแล้วผมก็อยู่กับเภสัชกรอัศวินคือลูกชายผมเองครับ
ค่ะคุณอาขาอยากจะทราบเกี่ยวกับโรงงานนี้ว่ามีตัวยาเยอะขนาดไหนยังไงรบกวนพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมจะให้ลูกชายพาไปชมเลยนะครับคุณนำเชิญครับ
ได้ค่ะไปเลยค่ะตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ด้านในของโรงงานแล้วนะคะเภสัชกรขาช่วยรบกวนพาเดินเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ผลิตยาน้ำสมุนไพรหลงหลงครับ
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ
เราจะเข้ามาดูห้องแรกนะครับเป็นห้องของการผลิตยานะครับ
อืม
สมุนไพรต่างๆนะครับที่เราได้คุยกันเนี่ยจะถูกบรรจุอยู่ในถังแบบนี้ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าถังนี้นะครับเป็นถังที่เป็นสแตนเลสแล้วก็เป็น food grade ด้วยก็คือสำหรับทำยาแล้วก็อาหารโดยเฉพาะครับ
อืม อยู่ในห้องนี้กี่ปีอะคะ
อย่างน้อยนะครับจะต้องบรรจุอยู่ในห้องแบบนี้2ปีด้วยกันครับ
โอ้โฮ2ปีกว่าที่จะ มาบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเป็นการหมักบ่มดึงสรรพคุณออกจากตัวยานะครับใช้เวลาอย่างน้อย2ปีครับ
ค่ะ โอ้โหจากห้องนี้แล้วไปไหนต่อคะ
ครับ จากห้องที่เราเก็บนะครับผลิตยาเราก็จะไปห้องบรรจุกันครับ
ค่ะ อ่ะเราจะพาไปห้องบรรจุนะคะเขาก็จะมาห้องนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับหลังจากที่ตัวยานะครับหมักบ่มไว้2ปีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะถูกนำถังมาไว้ที่ห้องนี้เพื่อรอการบรรจุครับ
อืม อืม
นี่ก็คือถังที่ หมักบ่มเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเกิน2 ปี
สามารถที่จะบรรจุได้เลย
บรรจุใส่ขวดได้เลยครับ
อ๋อขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ
นะค้รับเราก็จะสังเกตได้ว่าเป็นน้ำสมุนไพรที่พร้อมจะบรรจุเรียบร้อยแล้ว
กลิ่นนี้รู้สึกว่าสมุนไพรจีนนี่เข้ามาเยอะมากมายเลยนะคะ
ครับผมครับ
ตัวนี้นี่คือมีส่วนผสมเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสมุนไพร20 กว่าชนิดนะครับจริงๆแล้วถ้าเรากวนขึ้นมานะครับสมุนไพรจะอยู่ด้านล่าง
โอ้โห
นะครับแปลกนะครับสมุนไพรเนี่ยตอนที่เราใส่ลงไปจะอยู่ด้านบน
อ๋อ อืม
ตอนที่เราใส่ตอนแรกนะครับแต่หลังจากที่2ปีเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากที่ดึงเอาสรรพคุณทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะตกลงไปข้างล่าง
อืม
ครับ
คือความเข้มข้นของมันจะอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็คือพร้อมแล้วเรียบร้อยที่จะนำไปบรรจุ
ครับ แต่ก่อนที่เราจะบรรจุนะครับเราก็จะต้องเอากากออกก่อนเอาสมุนไพรที่เป็นกากออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการผสมอีกครั้งหนึ่งให้ด้านล่างกับด้านบนนั้นมีสรรพคุณที่สม่ำเสมอกันครับ
อืม อืมก็คือจะต้องเหมือนแบบให้เข้ากันเข้มข้นนั่นเองนะคะโอ้โหวันนี้นะคะเราได้ความรู้มากมายนะคะจากผลิตภัณฑ์นี่เลยที่ชื่อว่าหลงหลงนะคะสมุนไพรที่บอกว่ารักษาโรคได้ดีแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ตอนนี้นะคะอาสันติรออยู่ที่สตูดิโอแล้วเราไปกันที่สตูดิโอกันเลยค่ะ